มาครับทุกท่านครับผมมาจับนะครับผมสูตรคำนวณแนวทางนะครับผมในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับผมก็วิธีทำก็เหมือนเดิมนะครับผม ก็เริ่มตั้งแต่ครั้งที่สองนะครับผม ห้าหลักแสนนะครับผมบวกด้วยแปดนะครับผมหลักพันนะครับผมห้าบวกแปดเป็นสิบสามนะครับผมก็จะได้สามนะครับเด่นนะครับผม แล้วก็ครั้งที่สองนะครับก็ห้าหลักแสนเหมือนเดิมนะครับผมบวกด้วยห้าหลักร้อยนะครับผมห้าบวกห้าก็เป็นสิบนะครับผมเอาศูนย์ตัวท้ายนะครับ แล้วครั้งที่สามนะครับผมก็เอาห้า บวกศูนย์นะครับผมหลักสิบนะครับศูนย์หลักสิบนะครับบวกได้ห้าหลักแสนนะครับห้าบวกศูนย์ก็เป็นห้านะครับผม ได้สามศูนย์ห้าครับผลออกก็คือนะครับผมห้าศูนย์สามนะครับ ต่อไปในงวดวันที่สิบหกนะครับผมสิบหกกรกฎาคมนี้นะครับผมก็ ครั้งที่สี่นะครับผมก็ตั้งเลยนะครับผมเราเอารางวัลที่หนึ่งนะครับผมก็คือเลข สี่นะครับผมสาม สี่นะครับ สี่ สาม สี่นะครับแล้วก็ ห้า ศูนย์ สามนะครับผมตั้งนะครับ นะครับก็เอาสี่หลักแสนนะครับสี่หลักแสนนะครับผม บวกด้วยสี่หลักพันนะครับ สี่บวกสี่นะครับผมก็จะได้แปดนะครับผมเอาแปดนะครับผมได้แปดนะครับ ต่อไปนะครับผมก็สี่หลักแสนเหมือนเดิมนะครับผมครั้งที่สองนะครับ สี่บวกด้วยห้านะครับผมหลักหลักร้อยนะครับผมสี่บวกห้านะครับผมก็จะได้ เก้านะครับผมได้เก้านะครับเก้าเป็นเลขเด่นนะครับผม นะครับ นะครับแล้วก็ครั้งที่สามนะครับผมก็ใช้เลขสี่เหมือนกันครับเลขสี่ สี่หลักแสนนะครับผมสี่หลักแสนนะครับผมบวกด้วย ศูนย์หลักสิบนะครับผม ก็สี่บวกศูนย์หลักสิบนะครับผมก็จะได้สี่นะครับผมได้สี่นะครับผม ก็ได้เด่นนะครับผม ตามนี้เลยนะครับแปดเก้าสี่นะครับผม แปดเก้าสี่เป็นเลขเด่นบนในงวดวันที่ สิบหกกรกฎาคมนี้นะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีรวยๆปังๆกันนะครับ โชคดีนะครับผมสวัสดีครับ